ออกแรง เออ อ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
เป็นหยังคือต้องทุกคนนะครับนะเป็นหยังคือต้องอื้ออื้ออ่ะเขาเอิ้นว่าเรียกพลังเนาะเสียงเรียกพลังเหมือนเทอร์โบนะครับวิววิวจังซี่นะมันก็มีรถเรียงนะ
ติดอะไรปะ
ฮะ
คันดู
นะครับอันนี้บ่ได้ซอยเขาเพราะว่าซอยตัดซอยหยังไรก็มาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยหนึง อืม
พรีเซนเตอร์
อือ อ่าเป็นมุกหรือเปล่านี่นะ อ่าอุดหนุนเพิ่นไปมีมุกนะครับสามขวด สามขวดสอดแจ้งคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสั่งกดสดเจงมันมานั้นเลยละฮ่าฮ่าฮ่าเลย อัดคลิปอยู่ดิ
อ่าต้องอื้ออื้อนี่ คนอื้อดี ให้แรง อื้อ
โทษ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน
อ่ะ อื้อเว้ย
เบรกก่อน
อ่ะ พักเขายาบ่
นี่เขายาได้บ่อย
เขา
ถอนหายใจก่อนด้วย
ช็อกนะ
ตายนะมึง
พักเขายา โอ้โอเค เดี๋ยวนี่ เติมน้ำก่อน นะครับ เพราะว่าอื้ออื้อไปหลายแล้ว
ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบแดดกำลัง
อืม อื้อไปหลายอื้อแล้วนะครับกับพักยกจังหน่อยพี่น้องอื้อ
แดดยัง ขนาดมวยยังมียุกเลย
เออ แล้วต่อยมวยนี่มีอื้ออื้อไหมฮะ นะครับผมวันนี้ก็มาทำการกู้ปั๊ม งานเจ้าอื่นอีกแล้วครับท่าน ต้องถาม เจ้าของ เอ้ยจังหวัดไหนมาติดให้อีก
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์ติดต่อไปได้บ่เฮ้ยจังได
เป็นบ่ว่างมากครับ
โอ้ยงานเจ้าของแท้ๆเนาะบ่ว่างมาบัด ก็เลยโทรหากันตภณโซล่าเซลล์คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ อ่ะอันนี้คือติดหลายอย่างเลยนี่เอากัน เอิ้นว่าซับในนะครับ ซับในสามสามชุดเลยนะครับมี เอ่อหกนิ้ว แล้วก็ซับห้านิ้ว แล้วก็มาสามนิ้วพี่น้อง เบิ่ง โอ้จัดให้ไปนี่
ไม่ได้ใส่สายมันอ่ะข้างล่างอะ
ปั๊มติดนะครับ แต่ก็ลอง test ปั๊มให้แล้วนะครับผมเอามาอันนี้เป็นปั๊ม เอ่อ no name no name เอาบ่บ่เป็นปั๊มดังเนาะเดี๋ยวให้เบิ่ง
บางที บางที บางทีน่ะ บางทีสายมันดูดดูดไปไหน
แผง mono half cell ตัวนี้น่าจะ สี่ร้อยวัตต์บ่
สี่ร้อยห้าครับ
สาม สี่ร้อยห้าเนาะอ่าสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ mono half cell
หาซื้อๆบ่มีหาสิบ
อ๋อสี่ร้อยห้า
สี่ร้อยห้าเฉย
โอเค ผมจะ test นะครับตัวนี้คือ มาแฮนดูโลมาคือเก่าแหละตัวนี้ก็ ค่อนข้างมีชื่อเนาะอ่าค่อนข้างมีชื่อเสียงอ่ะ แต่ใส่กล่องเก่าเพิ่นกล่องบ่เสียปั๊มติดก็คือน่าจะใส่เข้าลูกปืนแตกคือเก่าแหละ น้ำเข้าน้ำมันเหมือนเดิมอ่ะผมจะ test ปั๊มเบิ่ง ฟังเสียงนะพี่น้อง นี่นะหมุนละ soft start แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่มีน้ำตัดเลยนะครับผม อืม ในใจผมมีน้ำตัดเลยนะครับ ตอนนี้คือ แดดบดน้ำหรือฝนตกอืม mono half cell ทำงานได้ดีก็ประมาณนี้ อากาศเย็นๆลมๆอ่ะไม่มีน้ำตัดเลย พี สี่สิบแปด นะครับอ่ะ หยุดเรียบร้อยนะครับกึกเลย อ่ะทีนี้เราก็จะ อ่ะมาเบิ่งตอนที่เอาขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังเอากันพังออกเจาะลงไปเนี่ยห้าสิบเมตร ซับในซับในกันพังนี่ก็คืออยู่ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการ เอาลอกดึงขึ้นนะครับโอ้ลอกมาแล้วพี่น้องนี่ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตามติดต่อติดตาม
ไม่ใช่ของเรา
เขามาเบิ่งเป็นความรู้ครับอ่าท่านใดที่ อ่าอยากใส่โซลาร์เซลล์ผมว่าอนาคตต้องมีทุกท่านแน่นอนนะครับ ทุกท่านเพราะตอนนี้คนใช้ยังไม่ถึงที่นะครับผม ต้องมีทุกท่านมาเรียนรู้หลายๆ